โอ้โหแร่แร่ก็เจ็ดร้อยง่ะท่านผู้ชมโคตรเก่ง เรียกอยู่ โอเคนะท่านผู้ชมวันนี้เปลี่ยนลุคในการเล่นสักนิดนึงเปลี่ยนมาเล่นเกม Line Ranger สักหน่อย แล้วก็ มีไททันหกสิบเมตรอยู่ตรงโน้นด้วยนะ ถ้าเป็น stage หลักแล้วมีไททันหกสิบเมตรออกมานี่จะเฟี้ยวมากเลยฮะ โอเค อันนี้มีกิจกรรม ของ Line Ranger แบบใหม่นะ เป็นโคราโบผาพิภพไททันอืม แต่ว่าผมยังไม่ได้เอเลนกับมิคาสะแล้วก็ไรเนอร์เลยนะ คือแบบ อะไรผู้มีพลังใจและคุณธรรมไรเนอร์ เฮ้ยเอาจริง สายเลือด อะไรวะแอคเกอร์แมน แอคเกอร์แมนมิคาสะ แต่ว่าทำไมรีวาย หัวหน้ารีวายเอ้ย หัวหน้าหน่วยสำรวจรีวาย พลทหารทีมสำรวจเอเรนเยเกอร์ อยากได้เอเรนมากเลยอ่ะ คือแบบ แล้วก็ไรเนอร์เลยนะ แต่ว่ามิคาสะนี่ยังไม่เคยได้เลย โอเค วันนี้ผมได้เออเป็นในส่วนของ รีวายนะ แต่ข้อเสียคือผมได้รีวายมาสองตัว <laughs> คือแบบแม่งโคตรสุดอ่ะ โอเค วันนี้ผมจะอัพรีวายเป็นขั้นสูงสุดนะ นี่ อย่างเงี้ยเลย เพิ่งเก็บได้นะ โอเค กดอัพไปฮะ อืม แล้วก็ได้พลัง เดี๋ยวเฉือนได้ไม่สวยนะ เฮ้ยนี่มัน คำพูดในหนังพี่เหรอ ฟันอย่างรวดเร็วแล้วก็กลุ่มผาพิภพไททันนะ เมื่อกี้ใส่เกียร์ของนั่นเข้าไปด้วย อืม โอเค ก็ถือว่าลดลดลงมาเยอะนะ เดี๋ยวเราลองอัปเกรดดูก่อน โอเค โอ้ยพลังโจมตีน้อยลงเปล่าวะ ทรงเหมือนจะน้อยลงนะ ตอนนั้นเราได้ skill ของใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติเพื่อเข้าฟันศัตรูอย่างคล่องแคล่ว สร้างผลลัพธ์ด้านลบให้ศัตรูลดการต้านทานทักษะของศัตรู ในพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาสิบวิ สร้างความเสียหาย สี่ สองพันสี่ ถือว่าเยอะนะ เยอะมากนะ แล้วก็ E ทำให้ศัตรู กระเด็นถอยหลัง อืม ก็ ถือว่าดีไหม ดีนะ แต่ skill นี้ยังไม่เคยเห็นนะ ใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติ เพื่อเข้าฟันศัตรูอย่างรวดเร็ว สร้างผลลัพธ์ด้านลบให้กับศัตรู ยกเลิกอมตะ อู้ ดีนะ ยกเลิกอมตะสี่วิ ขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องของศัตรู แล้วก็สร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห พลังของพลังโจมตีลงในพื้นที่ทุก วินาที เอ๊ะ ทุกวินาที สี่วินาที ฮึ แล้วเขียนทุกวินาทีเข้ามาทำไม โอเคนะผู้ชมฮะ เดี๋ยวลองเราลองไปเล่นดูประสิทธิภาพของทั้งสองคน โอเคฮะ ไป วิ่งเร็ว วิ่งเร็วจะจัด เฮ้ย กระช่วงอะกระช่วงกระชัว แต่ว่า skill กระโดดเราเห็นแล้วนะ แต่ว่าอีก skill หนึ่งไม่รู้ไม่แน่ใจ เรายังไม่เห็นมัน เออร์วินนี่ต้องรอไว้ก่อน เพราะยังไม่แน่ใจอะไร โอเค อุ้ย โอ้โหแร่แร่ก็เจ็ดร้อยนะท่านผู้ชม โคตรดี นี่ตายแล้ว เฮ้ย โอ้โห เนี่ย skill skill สองคือเข้าไปฟันนะ เข้าไปฟันรัวๆ ชึบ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 โอ้ย ไม่แรงจังเลยอะ คนมีเก็บไว้นะ เออ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้ที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าสมมติถ้าทุกคนอยากจะดูเอเลนกับมิกาสะ เดี๋ยวผมต้องไปขอรหัสเพื่อนมานะ แล้วผมก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะ แล้วก็ ในส่วนของที่ผมอัพไปปุ๊บ มันก็จะได้อัลตร้ามานะ เป็นขั้นสูง โอเคใส่เลย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวกัน เฮ้ยผมมีกบสองตัวเลย จะใส่ให้นี่ดีไหม แต่ว่าอยากได้ไลเนอร์มากเลยอะ มันเป็นแบบ เป็นตัวที่แบบว่าโห เก่งจัดจัด โอเค เอาไปเลย ไม่ต้องกลัว พลังโจมตีคือ อุ๊ย เกือบสี่ล้านนะท่านผู้ชม เออ แรงมาก โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นครั้งสุดท้ายก่อน ถ้าสมมติอยากดูเอเลนกับมิกาสะ เดี๋ยวผมก็จะไปขอรหัสเพื่อนมานะ ก็คอมเมนต์ด้วย อืม โอเค จังหวะนี้ไปครับ ไอ้ มาแล้ววะ ฟัน ฮึบ อุ้ย เฮ้ย มันกระเด็นถึง ถึงด้านหลังเลยเหรอ เฮ้ย ตัวเดียวพอละมั้ง เอ้ย เอาว่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ เพราะว่า พี พี ผมยังเล่นไม่ได้นะ อืม ขนนกหมดนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก่อนสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรมาใหม่เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะสำหรับคลิปนี้ไว้ที่ก่อน สวัสดีครับ ถ้าจะให้ปิดแบบสวยๆนะ